สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า ผมก็ยืนอยู่บนสะพานลอย ด้านล่างก็เป็นถนนราชพฤกษ์ คลิปนี้จะพามาดูการสร้างสะพานข้ามคลองมหาสวัสดิ์ แก้รถติดถนนราชพฤกษ์ กรมทางหลวงชนบทนะครับเขามีการก่อสร้างสะพานข้ามคลองมหาสวัสดิ์ ขณะนี้ผู้รับเหมาได้ทำการปิดเบี่ยงจราจร ในฝั่งด้านซ้าย ช่องทางไปและกลับบริเวณเชิงสะพานข้ามคลองมหาสวัสดิ์ โดยกรมทางหลวงชนบทได้ทุ่มงบประมาณกว่า 1,000 ล้านบาท เพื่อสร้างสะพานคลองมหาสวัสดิ์เร่งแก้คอขวดบนถนนราชพฤกษ์ โดยเฉพาะนะครับในช่วงเร่งด่วนก็มีรถติดสะสมเป็นจำนวนมาก ถ้าที่ผมดูไม่เร่งด่วนนะครับก็รู้สึกก็ยังจะติดอยู่นะ ตอนนี้ผมขับรถเรียกว่าอยู่ในด้านฝั่งขาออก จะไปทางวงเวียน ราชพฤกษ์หรือว่าถนนนครอินทร์ ถ้าเป็นวันทั่วๆไปนะครับรถก็จะติดมากหน่อย วันที่ผมไปก็เป็นวันอาทิตย์ก็อาจจะเบาบางสักนิดหนึ่ง ในช่วงเร่งด่วนนะครับตรงนี้ติดหนักเลยนะ ก็มีการปิดเบี่ยงจราจรด้วยนะครับ เป็นช่วงที่กำลังจะขึ้นสะพานข้ามคลองมหาสวัสดิ์ ในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีด้านฝั่งตะวันตกก็มีการพัฒนาและก็เจริญเติบโตนะครับขึ้นเป็นอย่างมากเลยไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านจัดสรรขนาดใหญ่หมู่บ้านที่มีราคาสูงๆแล้วก็มีห้างสรรพสินค้านะครับค่อยๆทยอยเปิดตัวขึ้นมา รองรับ ความเจริญเติบโตสองฝั่งของถนนราชพฤกษ์ ปัจจุบันนะครับถนนราชพฤกษ์ก็ไม่สามารถรองรับการจราจรที่มีปริมาณรถหนาแน่น ในช่วงเร่งด่วนแล้วก็มีจำนวนรถยนต์นะครับสูงถึง 59,000 คันต่อวันโอ้โห ถนนราชพฤกษ์ ในช่วงแรกๆนะครับมีหมู่บ้านจัดสรรไม่มากนะ คนที่ย้ายมาอยู่ใหม่ๆนะครับก็เดินทางสะดวกสบาย พออยู่ไปอยู่มานะครับการจราจรก็เริ่มติดขัด หลังๆเริ่มมีเสียงบ่นแล้วเริ่มมีตัดพ้อเริ่มมีตัดพ้อ พอมีหมู่บ้านเกิดขึ้นมากขึ้นมีคนเยอะขึ้นใช้รถมากขึ้น ถนนราชพฤกษ์ ประสิทธิภาพก็ไม่เพียงพอ ส่งผลถึงความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนน ก็มีอุบัติเหตุบ่อยครั้ง ส่วนมากนะครับมักจะเกิดขึ้นบริเวณสะพานข้ามคลองมหาสวัสดิ์นี่นะครับตรงสะพานนี่แหละมีเรื่องกันบ่อย กรมทางหลวงนะครับก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะ ก็พยายามหาช่องทางนะครับเพื่อดำเนินการแก้ไขปัญหามาโดยตลอด โดยได้เริ่มโครงการก่อสร้างสะพานข้ามคลองมหาสวัสดิ์ถนนราชพฤกษ์เพื่อลดปัญหาสภาพคอขวดและการจราจรในพื้นที่ ซึ่งขณะนี้นะครับก็กำลังมีการเร่งก่อสร้างกันอยู่ รถก็อาจจะติดขัดนะครับ โดยเฉพาะ ก็ติดขัดอยู่แล้วนะ ช่วงนี้ก็ต้องอดทนกันอีกหน่อยนะครับ รอให้สะพานสร้างเสร็จนะครับวิ่งกันฉลุย โดยกรมทางหลวงชนบทนะครับได้เข้าดำเนินการก่อสร้างเมื่อเดือนธันวาคม 2565 ที่ผ่านมา โดยก่อสร้างเป็นสะพานข้ามคลองมหาสวัสดิ์ขนาด 2 ช่องจราจรต่อทิศทาง บนทางขนานถนนราชพฤกษ์ซึ่งโครงการเสาและโครงสร้างส่วนบนจะเป็นโครงสร้างเหล็กเพื่อให้งานก่อสร้างรวดเร็ว และกระทบกับการจราจรบนถนนราชพฤกษ์ให้น้อยที่สุด มีจุดเริ่มต้นงานก่อสร้างกิโลเมตรที่ 12+850 ไปสิ้นสุดงานก่อสร้างกิโลเมตรที่ 15+100 สะพานฝั่งขาเข้าความยาวประมาณ 2.1 กิโลเมตรนะครับและสะพานด้านฝั่งขาออกก็จะมีความยาว 1.9 กิโลเมตรสองฝั่งนะครับยาวไม่เท่ากัน โดยใช้งบประมาณในการก่อสร้างทั้งสิ้นถึง 1,181 ล้านบาท คาดว่านะครับอย่างเร็วเลยนะจะให้เสร็จสิ้นในปี 2568 นะครับ บริเวณสะพานข้ามคลองมหาสวัสดิ์ ก็มีเขตทางไม่ค่อยจะพอนะครับที่จะดำเนินการก่อสร้างทางขนานได้ตามปกติ ดังนั้นบริเวณสะพานข้ามคลองมหาสวัสดิ์จึงมีเพียง 6 ช่องจราจรไปกลับ จึงได้เกิดเป็นสภาพคอขวดไม่สามารถรองรับปริมาณการจราจรได้ จึงเกิดปัญหาการจราจรติดขัดเป็นอย่างมาก ทำให้ประสิทธิภาพของถนนราชพฤกษ์ลดลงเกิดปัญหาด้านความปลอดภัยกับผู้ใช้ถนน และมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้ง อีกทั้งยังส่งผลถึงปัญหาด้านมลพิษอีกด้วยนะครับ ยังไงแล้วช่วงเวลาเร่งด่วนนะครับ ก็หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงเลยนะครับบริเวณแถวสะพานข้ามคลองมหาสวัสดิ์ก็มีการปิดเบี่ยงจราจรมีการกั้นพื้นที่อยู่ แต่ว่าในวันหยุดนะครับ ซึ่งเป็นวันเสาร์อาทิตย์ การจราจรถ้าที่ผมวิ่งดูก็รู้สึกว่าคล่องตัวนะ ก็รถอาจจะเยอะนะครับบางครั้งรถอาจจะเยอะแต่ก็ไม่มากเท่าไหร่ ก็นำมาฝากกันนะครับงานก่อสร้างบริเวณสะพานข้ามคลองมหาสวัสดิ์ถนนราชพฤกษ์ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณอย่างสูงนะครับสำหรับท่านที่สนับสนุนช่อง VNP มีเรื่องเล่า ไว้พบกันใหม่นะครับ เรื่องต่อไปในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ